สวัสดีครับ ผม อี คิว จากเพจติดปีกโปรแกรมเมอร์มือใหม่ครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามากันแบบรวบรัดตัดใจความสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตอนนี้ Axie Discover นะครับกำลังจะเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับ จะไปต่อไม่รอ Axie Season ใหม่แล้วครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถกรอกแบบฟอร์มตามลิงก์ใน description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะมีการส่งลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ช่องทางการเข้าใช้งานไปให้ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้ครับ เพื่อนๆก็จะได้ใช้งานก่อนคนอื่นประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เพิ่งได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ และยังไม่ทราบว่า Axie Discover มันคืออะไร มันทำงานยังไงนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุป flow การทำงานอย่างง่ายให้ดูนะครับ ว่าการทำงานที่รวบรัดที่สุดแล้วเนี่ย มันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ Axie Discover นะครับ แต่ก่อนที่จะใช้งานนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย list มาในใจก่อนครับว่าอยากจะได้ Axie Class ไหน มีชิ้นส่วนใดบ้าง มี Pureness เท่าไหร่ มี Bit Count เท่าไหร่นะครับ คือคล้ายๆกับที่เราจะ search ใน Marketplace นั่นแหละนะครับ แต่เราคิดมาในใจก่อนนะครับ แล้วก็เอามากรอกในนี้นะครับ เช่นยกตัวอย่าง ผมอยากจะหา class Plant นะครับ ที่มี Pureness เป็น หก เลยแล้วกันนะครับ แล้ว Bead Count ไม่เกิน ห้า นะครับ ทีนี้ในส่วนของ part นะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าจะเอา part ไหนนะครับ ก็สามารถกรองได้ครับว่าเราอยากจะดูชิ้นส่วนของคลาสไหน เช่น ชิ้นส่วนของ class Plant เช่นชิ้นส่วนเขานะครับ มันก็จะกรองมาให้เฉพาะเขาของ Plant นะครับ แล้วสมมติผมเลือกเป็น อ่ะ ผมจะฟิลเตอร์เฉพาะ Cactus ละกันนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น ฟิลเตอร์เบื้องต้นที่ผมจะใช้ค้นหาใน Marketplace นะครับ ผมก็คิดมาในใจก่อนแล้วมากรอกไว้ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะกด Search ครับ แนะนำให้เลือกไซส์ก่อนครับนะครับ ว่าเราอยากจะโหลดกี่ตัวนะครับ มาเก็บไว้ที่เครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเราเก็บไว้ที่เครื่องเยอะเนี่ย เวลาเราจะค้นหากรองแบบละเอียดนะครับ มันจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้อาจจะเป็น อ่า หนึ่งพัน ตัวหรือ สามพัน ตัวไปเลยก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ายิ่งเลือกจำนวนตัวที่เยอะขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลต่อการโหลดนะครับ หรือการค้นหาที่ใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยการที่เราโหลดผลลัพธ์มาเก็บไว้ในเครื่องเราละ สามพัน ตัว ทีนี้เราจะกรองยังไงให้ละเอียดยังไงอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ หลังจากผมเลือก สามพัน ตัวแล้วนะครับ ก็กด Search นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาให้นะครับว่าโหลดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู อ่ะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเวลาจริงเลยนะ ผมไม่ได้ปรับวิดีโอนะครับผม ถ้าโหลด สามพัน ตัวมันจะใช้เวลาประมาณนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้พอโหลด สามพัน ตัวแล้วข้อดีก็คือว่า เนี่ยเวลาไปที่หน้าสอง หน้าสามเนี่ยครับ คือไม่ต้องรอโหลดจากอินเทอร์เน็ตแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเราหมดแล้วนะครับ เนี่ยเวลาเราย้ายกลับมาหน้าเนี่ย มันก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ด้านล่างนี้ก็เป็นในส่วนของการแสดงผลลัพธ์ เพื่อนๆสามารถดู bead count ได้นะครับ สามารถดู skill ได้นะครับ สามารถดูยีนได้ แล้วก็ยีนคุณภาพก็ได้ หรือดูราคาพร้อมแปลงเป็นค่าเงินไทยให้นะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะครับ ก็แค่กดไปที่ ตัวรูป Axie นะครับ เพื่อที่จะไปซื้อที่ Marketplace นะครับ เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมของผมเนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยในการค้นหาตัว Axie เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อต่างๆ ก็ต้องไปจบที่ Marketplace อยู่ดีนะฮะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าเฮ้ยแล้วแต่ละ skill เนี่ย อันเนี้ยสี่อันเนี้ยมันทำงานยังไงบ้างก็ให้คลิกครับ เนี่ยมันจะมีรูปมือใช่ไหมก็คลิกมา มันก็จะมีรายละเอียดบอกให้นะครับพอคลิกมาตรงนี้ปุ๊บ คลิกอีกทีหนึ่งก็จะปิดนะครับ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้สำหรับสาย breeder นะครับ หรือคนที่อยากจะหาตัว Axie ที่มียีนดีๆนะครับ ถ้าเกิดกรองมา สามพัน ตัวแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่ละเอียดพอนะครับ สามารถกดที่ Special Filter ได้นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับว่าอยากจะกรองอะไร เช่น อยากจะกรองเพียวหางคำว่าเพียวหางในที่นี้หมายความว่าในข้อมูลทั้งหมด สามพัน ตัวที่ดึงมาเนี่ย ขอกรองหางชนิดใดก็ได้ที่มันมีเหมือนกันทั้งยีนเด่นและก็ยีนด้อยนะครับ เน้นนะครับว่าหางชนิดใดก็ได้ที่มีเหมือนกันทั้งยีนเด่นและยีนด้อยนะครับ หรือถ้าอยากจะระบุไปเลยว่าอยากจะได้เขาอ่าที่เป็นแคคตัสนะครับ ทั้งยีนเด่นแล้วก็ยีนด้อยก็ระบุแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของ Quality ครับอ่าเราอยากจะเลือก Quality เท่าไหร่ล่ะนะครับ เช่นอยากจะฟิลเตอร์แบบละเอียดเลยหา Quality ที่แบบเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็กด Search อย่างนี้นะครับ แบบนี้อ่าตอนนี้ก็มีมีผลลัพธ์มาในระดับหนึ่งนะนะครับ ทีนี้ก็อ่ะแต่ว่าเฮ้ย breed count เนี่ยเราอยากจะหา breed count น้อยๆอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มจาก breed count เป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับ search ปุ๊บอ่ะถ้า breed count เป็นศูนย์ไม่มีขายไม่มีใครขายนะครับเพื่อนๆก็อาจจะลองยืดหยุ่นหน่อยอ่ะเป็นหนึ่งแล้วกันอ่ะเป็นหนึ่งก็ยังไม่มีนะครับ ก็ลองเป็นสองดูนะครับ เป็นสองมีตัวหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเห็นแล้วว่าเฮ้ยตัวที่มี breed count เป็นสองเนี่ยราคามันแรงไปนะครับ หรือยังไม่ตรงตามต้องการก็ค่อยปรับเป็น breed count เป็นสามอย่างนี้เพิ่มเติมได้นะครับ ก็เนี่ยลองใช้งานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Axie Discover เนี่ยครับผมทำการใส่ฟีเจอร์ในการใช้งานให้หลายๆแบบนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ ทีนี้หมายเหตุนิดนึงนะครับ ก็คือเนื่องจากข้อมูลที่ผมรวบรวมมาแสดงเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกินทรัพยากรเครื่องในระดับหนึ่งนะครับ หรือมันอาจจะมีการโหลดช้าบ้างหน่วงบ้างในบางจังหวะนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยข้อมูลที่ค่อนข้างครบนะครับ ทีนี้อย่างที่สองครับ เว็บเนี่ยตอนนี้ยัง support เฉพาะ Desktop ไม่ support mobile นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมอยากจะเอามารวบรวมแล้วก็แสดงให้เพื่อนๆเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะย่อรวมให้อยู่ในมือถือยังไงหมดนะครับ และอย่างที่สามครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะครับที่เปิดให้ทดลองใช้งานนะครับ ดังนั้นอาจจะมีการปิดปรับปรุงบ้าง หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับ ก็จะมีการแจ้งเป็นระยะผ่าน Line Official แล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับในเวอร์ชันถัดๆไปนะครับ ผมก็จะมีฟีเจอร์เด็ดๆ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานหาเงินจากเกม Axie Infinity นี้ได้มากขึ้นแน่นอนครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถแจ้งไว้ใน Line Official ได้เลยนะครับ ถ้าผมทำได้ผมก็จะเพิ่มเข้าไปให้ครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ